สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมของคนลัคนาราศีธนู ดวงชะตาของคนราศีธนูในเดือนธันวาคมนี้ จัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวละค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินและสังคม จัดว่าดีมากทีเดียว ดาวศุกร์ที่จรเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวเสาร์ในภพการเงินตั้งแต่วันที่สามธันวาคม และดาวพฤหัสที่จรเข้ามาอยู่ในภพสหัสชะ ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายน ส่งผลดีต่อการงานการเงินของคุณอย่างมาก ถึงแม้ว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์จะเป็นดาวคู่ศัตรูกัน แต่ก็เป็นตัวช่วยปั่นกระแสการเงินของคุณในเดือนนี้ให้สะพัดดีทีเดียว ดาวศุกร์ที่ย้ายมาอยู่ร่วมราศีกับดาวเสาร์ในภพการเงิน บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการหมุนเงินของคนราศีธนู เดือนนี้คุณมีความมุ่งมั่นสูงอยู่แล้ว ขอแค่คุณขยันทำงานด้วยความอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จะต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมาแน่นอนค่ะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีอาชีพเกี่ยวข้องกับการเงิน หรือถืองบประมาณของบริษัท หรือหน่วยงานอยู่ในมือ ต้องบอกเลยว่าเดือนธันวาคมนี้ ดวงการเงินของคุณจัดว่ามีความหวือหวาอยู่สักหน่อย มีการหมุนเวียน มีการนำรายได้มาต่อยอด สร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มเติม ส่งผลให้หน้าที่การงานและสถานะการเงินของคุณทะยานไปข้างหน้า มีชื่อเสียงที่ดี เป็นที่รู้จักในสายงาน ส่วนที่ว่าจะมากแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา และความสามารถในการคว้าโอกาสไว้ให้มั่นของตัวคุณเอง ดาวพฤหัสในภพสหัสชะ ช่วยให้เดือนนี้คุณทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นมาก คิดหวังสิ่งใดก็ได้สมดังใจ โชคลาภการงานก็เริ่มวิ่งเข้าหา สามารถนำทรัพย์สินเงินทองและความรู้ความสามารถที่มีมาต่อยอดสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเอง คิดจะทำสิ่งใดก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่เจ้านายและคนรอบข้าง จะติดต่อการงาน ค้าขาย เจรจาอะไรก็ได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ส่วนอาชีพที่ให้ผลดีในเดือนนี้ก็คืออาชีพเก่าที่ทำอยู่แล้ว งานที่เคยทำ หรือโครงการเก่าที่เคยทำไว้ การกลับไปคุยกับลูกค้าเก่า สังคมเก่า หรือคนคุ้นเคยที่รู้จักกันดี ทำสิ่งที่เคยทำ ทำสิ่งที่คุ้นเคย และมีความเข้าใจในเนื้องานดีอยู่แล้ว จะให้ผลดี การลงทุนหรือการริเริ่มสิ่งใหม่ โครงการใหม่ในเดือนนี้ก็ให้ผลดีเหมือนกัน แต่ก็จะมีความยาก มีความท้าทายมากกว่าการนำของเดิมที่มีอยู่มาต่อยอด แต่ดวงของคุณในเดือนนี้ก็ใช่ว่าจะราบเรียบไร้เรื่องราวซะทีเดียว ดาวพุธที่จรทับลัคนาได้ตำแหน่งประ ก็ทำให้คุณอาจจะมีปัญหามีความยุ่งยากบ้างประปราย ในเรื่องของการสื่อสารที่อาจจะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อน ระหว่างคุณกับคนรอบข้าง ทำให้การติดต่อประสานงานอาจจะไม่ได้สำเร็จราบรื่นตั้งแต่ครั้งแรก จะต้องมีการติดต่อเจรจา มีการพูดคุยกันตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป ถึงจะสำเร็จได้รับผลอย่างที่ต้องการ และเดือนนี้ก็ขอให้ใส่ใจดูแลลูกหลาน ลูกน้อง บริวารกันให้มากสักหน่อย ถ้าจะมีปัญหาอะไรขึ้นมา ส่วนมากก็มาจากคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ ดาวอังคารที่จรเข้าภพวินาศร่วมกับพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคม ส่งผลให้คุณมีความคาดหวังสูงในทุกสิ่งที่คิดจะทำ ในเรื่องของความมุ่งมั่นใจสู้ ได้ร้อยคะแนนเต็มเลยค่ะ ส่งผลให้คุณมีความเด็ดขาด กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ และกล้าได้กล้าเสียเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ในเรื่องของอารมณ์ก็ขอให้ระวังไว้บ้าง เดือนนี้พระอาทิตย์และดาวอังคารอยู่ร่วมราศี แล้วก็ยังเล็งกับดาวราหูอีกดวง จะส่งผลให้คุณอารมณ์ร้อน ทำอะไรด้วยความหุนหันได้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ไว้บ้าง จะทำอะไรก็อย่าให้สุดโต่งจนเกินไปนัก ขอให้เน้นเหตุผลและความถูกต้องเอาไว้ จะช่วยลดความยุ่งยากที่ไม่จำเป็นให้กับคุณได้ โดยเฉพาะในวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม ที่มีพระจันทร์จรมาเล็งกับราหู และวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ธันวาคม ที่พระจันทร์จรมาอยู่ร่วมกับราหูได้ตำแหน่งมหาอุด ในช่วงของวันเหล่านี้ก็ขอให้คุณตั้งสติดูแลจิตใจให้ดี เพราะคุณอาจจะรู้สึกกดดันมากกว่าปกติได้ วันที่ สิบหก ธันวาคม พระอาทิตย์จรเข้ามาทับลัคนาร่วมกับดาวพุธ จะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าของคุณ ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ ลดความอารมณ์ร้อน และความหุนหันลง ทำให้หน้าที่การงานของคุณเริ่มมีวี่แววว่าจะพัฒนาไปในทางที่ดี มีความคาดหวังต่ออนาคตมากขึ้น ความพยายามในช่วงต้นเดือนจะเริ่มเห็นผลเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แต่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อน จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไร ก็ขอให้ใช้ความรอบคอบเป็นที่ตั้ง ขอให้ใช้เหตุผลพิจารณาไตร่ตรองให้มาก ใช้อารมณ์ให้น้อย จะช่วยลดความยุ่งยากที่ไม่จำเป็นให้กับคุณได้ เดือนธันวาคมนี้ คนราศีธนูดวงดีอยู่แล้ว เติมความรอบคอบเข้าไป คุณก็จะเดินหน้าได้อย่างสดใสมากขึ้น หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวพุธจรเข้าภพการเงินร่วมกับดาวศุกร์และดาวเสาร์ จะส่งผลให้การเงินของคุณสดใสมากขึ้น จะได้รับความร่วมมือ ได้รับการสนับสนุนทางการเงินมากขึ้น ได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ ขอแค่ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังรอบคอบ แล้วคุณก็จะได้ฉลองปีใหม่อย่างสบายใจค่ะ แต่ดาวเกตที่จรเข้าภพอริร่วมกับราหูในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็ขอให้ระวังเรื่องปัญหาเก่าๆ วนกลับมาให้จัดการบ้าง แล้วก็ขอให้ดูแลใส่ใจลูกหลาน ลูกน้อง บริวาร และเดือนนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมา และสถานที่อโคจรไว้ก็จะดีมากค่ะ เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนขอให้ระวังอุบัติเหตุจากยานพาหนะหรือของมีคมเอาไว้บ้าง วันที่ สามถึงเจ็ด วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม และช่วงปีใหม่ ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำ วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคม ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า และความร้อนเอาไว้ด้วย ในเรื่องของความรัก เดือนนี้คนโสดและไม่โสด ดวงความรักใช้ได้ทีเดียวละค่ะ คนไม่โสดบรรยากาศในบ้านมีความเรียบร้อยกลมเกลียวกันดี ถึงแม้ว่าใจคุณจะอยู่กับการทำงานมากกว่า แต่ก็อย่าลืมดูแลใส่ใจคนที่บ้านบ้าง ครอบครัวที่อบอุ่นจะเป็นหลักที่แข็งแรงมั่นคงให้กับคุณได้ ส่วนคนโสด คนที่อายุมากกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูแลเอาใจใส่ และส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ ดูดีมากทีเดียว แต่เดือนนี้คุณมีความคาดหวังสูง ทำให้ค่อนข้างยากที่จะลงเอยกับใคร ถ้าไม่เลือกแล้วเลือกอีก ก็อาจจะมีเหตุให้พลาดกันได้ เดือนนี้ถ้าจะให้ดีก็ถือคติช้าๆได้พร้าเล่มงามก็จะดีค่ะ แต่ก็ขอให้ระวังพวกเจ้าชู้หวังคบซ้อนไว้บ้างนะคะ เดือนธันวาคมก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี ในโค้งสุดท้ายของปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมากันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ